โครงการยกระดับการรังวัดที่ดินด้วยระบบดาวเทียม สาเหตุของปัญหาเกิดจากการทำแผนที่รูปแปลงที่ดิน เพื่อออกเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินทำการรังวัด โดยวิธีแผนที่ชั้นสอง ซึ่งใช้ระวางแผนที่เป็นหลัก กระทำโดยวิธีวัดระยะโยงยึด โดยไม่มีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ จากเส้นโครงงานหมุดหลักฐานแผนที่ซึ่งมีอยู่หลายเส้น และมีความคลาดเคลื่อนสะสม ทำให้การลงตำแหน่งรูปแปลงที่ดินในระหว่างแผนที่ไม่ตรงกับเขตพื้นที่การครอบครองทำประโยชน์ เกิดการทับซ้อนหรือไม่เชื่อมต่อกันของรูปแปลงที่ดินในระหว่างแผนที่ทำให้ไม่สามารถใช้อ้างอิงและแก้ปัญหาข้อพิพาทแนวเขตที่ดินได้ เป็นเหตุให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับที่ดินตามมาอย่างมากมาย ได้แก่ เกิดข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับรัฐและเอกชนด้วยกัน การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินผิดพลาดคลาดเคลื่อน ก่อให้เกิดความล่าช้าและสิ้นเปลืองในการระวังชี้แนวเขต ขาดความเชื่อมั่นในเอกสารสิทธิ์ และเกิดความล่าช้าในการให้บริการ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว กรมที่ดินได้นำเทคโนโลยีการรังวัดด้วยระบบโครงข่ายดาวเทียมแบบจลน์ หรือ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถให้ค่าพิกัดของรูปแปลงที่ดินได้อย่างถูกต้องแม่นยำในระดับเซนติเมตร และถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการสำรวจและทำแผนที่ ที่มีการติดตั้งและใช้งานกันอย่างแพร่หลายทุกทวีปทั่วโลก หลักการทำงานของ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก ได้แก่ หนึ่ง สถานีรับสัญญาณดาวเทียมถาวร ทำหน้าที่รับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส ทั่วโลก เช่น ระบบดาวเทียม จี พี เอส ของประเทศสหรัฐอเมริกา เป๋ยโต่วของประเทศจีน โกลนาส ของประเทศรัสเซีย และกาลิเลโอ ของสหภาพยุโรป โดยจะรับสัญญาณดาวเทียมตลอดเวลา และส่งข้อมูลให้ศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ สอง ศูนย์ควบคุม ทำหน้าที่เก็บและประมวลผลข้อมูลดาวเทียม จากสถานีรับสัญญาณดาวเทียมถาวรทั้งโครงข่าย และส่งค่าปรับแก้ความคลาดเคลื่อนให้กับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบเคลื่อนที่ของผู้ใช้งาน สาม เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบเคลื่อนที่ จะรับสัญญาณในพื้นที่ให้บริการ และเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุม เพื่อขอค่าปรับแก้ความคลาดเคลื่อน ซึ่งจะทำให้ได้ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่ถูกต้องแม่นยำในระดับเซนติเมตรในทันที รูปแปลงที่ดินที่รังวัดด้วย อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network จึงมีความถูกต้องแม่นยำ และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่การครอบครองจริง การรังวัดด้วย อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network มีจุดเด่นที่สำคัญหลายประการ ได้แก่ สามารถรับสัญญาณและประมวลผลจากดาวเทียมนำหนได้ทุกระบบ ความถูกต้องแม่นยำสูง สะดวกรวดเร็ว และได้ค่าพิกัดในทันที และสามารถบูรณาการการใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย โครงการมีเป้าหมายเพื่อจัดทำรูปแปลงที่ดินให้มีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ ด้วย อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network รวมจำนวน สามสิบหก ล้านแปลงทั่วประเทศ การติดตั้งระบบ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network โดยคณะกรรมการบูรณาการฐานข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ ได้มีการกำหนดตำแหน่งของสถานีรับสัญญาณดาวเทียมถาวร ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง สถานี โดยมี สี่ หน่วยงานหลักที่ดำเนินการติดตั้ง ได้แก่ กรมที่ดินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สถานี กรมแผนที่ทหารจำนวน แปดสิบ สถานี กรมโยธาธิการและผังเมืองจำนวน สิบห้า สถานี และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรจำนวน หก สถานี แผนการดำเนินงานโดยใช้หลักประชารัฐด้วยความสมัครใจ ประกอบด้วย สี่ แผนงานหลัก ได้แก่ แผนเตรียมความพร้อมด้านเครื่องมืออุปกรณ์ และระเบียบกฎหมาย ดำเนินการโดยใช้งบประมาณปกติของกรมที่ดิน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แผนประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้และการจัดอบรม ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แผนรังวัดเฉพาะรายด้วย อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ดำเนินการ สิบแปด จังหวัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และจะดำเนินการทั้งประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป โดยจะสามารถให้บริการรังวัดเฉพาะรายแก่ประชาชนได้จำนวนประมาณ ห้าแสน แปลงต่อปี แผนเดินสำรวจจัดทำรูปแปลงที่ดินด้วย อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network จะดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยใช้งบดำเนินงานปีละ สามพัน ล้านบาท เพื่อให้สามารถเดินสำรวจรังวัดที่ดินได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ระวาง หรือ สาม ล้านแปลงต่อปี โครงการมียุทธศาสตร์และเป้าหมายที่สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง และได้ใช้โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ผลที่ได้รับเป็นการยกระดับการรังวัดที่ดินให้ได้มาตรฐานสากล นำไปสู่การแก้ไขกฎหมาย เพื่อลดข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน ลดค่าใช้จ่าย ลดภาระการระวังชี้แนวเขต เพิ่มความเชื่อมั่นในการถือครองที่ดิน การป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐ ก่อให้เกิดการบูรณาการ เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ โครงการนี้จะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการจัดการที่ดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และการพัฒนาประเทศด้วยมาตรฐานการจัดการ การบริการระดับสากล ตามโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล